เจ้าสาวหน้าบวมไปครึ่งหน้าแต่ยังสวยมากในวันสำคัญเจ้าตัวเฉลยเองเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง เจ้าสาวหน้าบวมไปครึ่งหน้าในวันแต่งงาน เจ้าสาวรายหนึ่งในเวียดนามปรากฏตัวในวันแต่งงาน ด้วยสภาพหน้าบวมไปครึ่งหน้า โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสาเหตุมาจากการถูกผึ้งต่อยเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนงานแต่งงาน มุมมองของชาวเน็ต บางคนตั้งข้อสังเกตว่าผึ้งต่อยจนหน้าบวมไปครึ่งหน้าแบบนี้มันดูไม่น่าจะเป็นไปได้และอาจจะเป็นการแต่งหน้าแบบพิเศษ เพื่อเรียกร้องความสนใจหรือสร้างกระแสให้กับงานแต่งงานก็เป็นได้ สอง เจ้าสาวมองโลกในแง่ดี แม้ว่าจะเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันในวันสำคัญแต่เจ้าสาวก็ยังมองโลกในแง่ดีโดยบอกว่า แม้ว่างานแต่งงานของฉันจะยังไม่สมบูรณ์มากนัก แต่ก็ยังทิ้งความทรงจำที่น่าจดจำไว้ให้ฉันและสามี มุมมองของชาวเน็ต บางคนมองว่านี่เป็นเพียงการแสดงออกเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น และอาจจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของความเข้มแข็งและอดทน เพื่อดึงดูดความสนใจจากสังคม สาม คำแนะนำจากเจ้าสาว เจ้าสาวแนะนำให้คู่รักที่กำลังเตรียมตัวจะแต่งงาน ควรพิจารณาเรื่องการเดินทางในวันสำคัญสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด มุมมองของชาวเน็ต คำแนะนำนี้ดูเหมือนจะเน้นไปที่การสร้างความปลอดภัย ให้กับงานแต่งงาน แต่บางคนอาจมองว่านี่เป็นการสร้างความกังวลให้กับคู่รัก และอาจทำให้พวกเขาต้องกังวลมากขึ้นในวันสำคัญของตัวเอง สี่ ปฏิกิริยาของชาวเน็ต ภาพของเจ้าสาวถูกแชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์ก และได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วหลายๆ คนแสดงความเห็นอกเห็นใจเจ้าสาว เนื่องมาจากเหตุการณ์ในวันสำคัญของเธอนอกจากนี้ชาวเน็ต ยังส่งคำอวยพรให้เจ้าสาวและเจ้าบ่าวอย่างต่อเนื่อง มุมมองของชาวเน็ต การแสดงออกของชาวเน็ตอาจจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของตนเองในสังคม และอาจจะเป็นการสร้างความสนใจให้กับตัวเองผ่านการแสดงออกต่อเรื่องราวของผู้อื่น